เอาละครับทุกคนครับสำหรับคลิปแรกเนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูความจริงก่อนว่าทำไมต้อง Excel VBA อ่ะผมลอง sample สถานการณ์สมมุติเก่าๆที่เราคุ้นชินToday มีไหมครับ มี Day มีไหมครับทุกคนครับ มี สูตรมันสำเร็จรูปมีไหมครับทุกคนครับ มีอันนี้ผมขอไปเร็วๆนะ เพราะถือว่าเป็นการทบทวนความทรงจำเก่าๆทุกคนครับ นี่มีไหมครับ year ครับ year ก็น่าจะมา ข้อที่ควรสังเกตทุกคนคิดว่าน่าจะมีสูตรสำเร็จรูปที่ชื่อว่า quarter ไหมครับ เยี่ยมมากครับ ลุยไปพร้อมกันเลยทุกคนครับ quarter ยัดเข้าไปดูซิผมเลือก A2 Enter มันบอกอะไรครับ Sharp Name ไม่มีชื่อนี้ครับ ต่อไปผมยังไม่ยอมแพ้ ผมยังไม่ละความพยายาม ผมขอใส่เป็น C2 Enter ผมได้ข้อสรุปแล้วครับว่า โดย default เริ่มต้น Excel ไม่มีสูตรสำเร็จรูปที่ชื่อว่า Quarter เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง Excel VBA เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเขียน VBA ครับ เพื่อสร้างสูตร Quarter เป็นของพวกเราทุกคนไปพร้อมๆกันเลยทุกคนครับ ห้ามกระพริบตาครับทุกคน step แรกมีข้อแม้ว่าเราต้องกด save ก่อน นี่ save ไปเป็นนามสกุลอะไรทุกคนพอเดาได้อยู่แล้วก็คืออะไรครับ Excel Macro Enable Workbook Macro กับ VBA ก็อยู่ในพวกเดียวกันให้รู้สึกอย่างนี้ไปเลยสำคัญมาก เราเป็น User ต้องตามนโยบายนะครับทุกคนครับ Excel Macro Enable Workbook เสร็จแล้วชื่อจะเป็นอะไรก็ได้กด save ครับ นี่คือ step แรกใช่ไหม step ที่ 2 ทุกคนไปที่ไฟล์ Option แล้วหลังจากนั้นทุกคนลองสังเกตที่คำว่า Customize Ribbon นะครับแสวงหาโชคลาภคำว่า Developer นักพัฒนาติ๊กเลือก และทุกคนก็ตอบโอเค คงไม่มีใครตอบ cancel นะครับชีวิตโอเคครับ หลังจากนั้นทุกคนลองเหลือบไปดูด้านบนครับ ด้านบนหน้าจอไม่ใช่บนฝ้าเพดานนะครับ Developer ครับ แล้วทุกคนเห็นไหมครับ Visual Basic รอเราอยู่ทุกคนครับ น่ารักมากจิ้มดีกว่า Excel มีเอา Visual Basic เอา Excel เอาอะไรเนี่ย อ๋อ เราสร้างความคุ้นชินกันก่อน อ๋อ Visual Basic for Application หมายถึง Visual Basic ที่ built in มากับ Excel แล้วนั่นเองทุกคนครับ ถ้าผมอยากกลับไปที่ Excel ก็กด Excel แค่นี้เองชีวิตง่ายไหมครับทุกคน จบแล้วคลิปนี้ยัง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำผลลัพธ์ quarter พร้อมๆกันด้วย Visual Basic ทุกคนลุยกันเลย ซ้ายมือแถวนี้มีอะไรอยู่ก็ปิดไปก่อนก็ได้ สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ทุกคน Insert Module ทุกคนสำคัญมากนะครับ ต้องเป็น Insert Module เท่านั้น โอเค จึ๊กแล้วหลังจากนั้นได้หน้าจอขาวๆมาแล้ว Step ต่อไปทุกคนคลิกไปที่ Tool ครับ แล้วเล็งคำว่า Option เติม S จุดจุดจุดจิ้มเข้าไปทุกคนครับ แล้วหลังจากนั้นทุกคนสังเกตที่แท็บ Editor Format ทุกคนครับช่วยปรับฟอนต์ให้เหมือนผมก็ได้ครับ เผื่อว่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์ภาษาไทย short note บ้างเผื่อไว้ก่อนนะ ฟอนต์ Tahoma ตัวใหญ่ๆไงทุกคน เอาไซส์แล้วแต่ครับประมาณนั้นทุกคนครับ โอเคโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนอะไรกันนะครับ ทุกคนครับฟังก์ชัน ทุกคนคิดว่าพิมพ์ว่าฟังก์ชันได้ไหมไม่น่าจะได้ ผมก็ต้องเริ่มต้นด้วยฟังก์ชัน วิธีการเช็คเราอาจจะพิมพ์ตัวเล็กหมดเลยก็ได้ครับ เช็คดูว่าเราพิมพ์ถูกไหมฟังก์ชันนี่ เราจะเขียนฟังก์ชันที่มีชื่อว่าอะไร มันคือภาษาอังกฤษ ทุกคนคิดว่าควรเคาะ spacebar ใช่ไหมโอเคครับทุกคนครับตกลงเราอยากได้สูตรสำเร็จรูปเป็นของเราแล้วใช่ไหมเรากำลังเป็นผู้สร้างใช่ไหมตอนนี้โอเค ชื่อฟังก์ชัน quarter สมมุติขึ้นมา เราจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ แต่ตอนนี้สมมุติว่าคือ quarter ไงทุกคนนี่ enter 1 2 3 โอ้โหครับ built in end function วงเล็บเปิดปิดมาให้เลยทุกคน ตกลงแล้ว quarter ของเรามาจากไหน ทุกคนก็ขยายหน้าต่างย่อหน้าต่างเอาเอง ทุกคนดูความจริงก่อนที่เราจะทำอะไรครับ เห็นไหมฮะ จุดเริ่มต้นของการทำอะไรก็ตามบน Excel เราต้องมีเหตุมีผลก่อนใช่ไหมตกลงตอนนี้ quarter มาจากไหนทุกคนครับ มาจากมันใช่ไหมครับทุกคน แสดงว่ามันของเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะรับเข้ามาเป็น Input ใช่ไหมไอ้คำว่า Input ผมขอสมมุติว่าเป็นตัวแปร x แล้วกันทุกคนครับ แสดงว่าตัว x หมายถึงอะไรครับ สมมุติว่ามันคือตัวเลขเดือนตั้งแต่ 1 จนถึง 12 แล้วหลังจากนั้นเรา Copy ชื่อฟังก์ชันมาเลยทุกคนนี่ Copy ชื่อฟังก์ชันมา เราต้องการ quarter กี่ quarter ครับ ใส่เท่ากับเลยครับ มี quarter 1ใช่ไหมมี quarter อะไรอีกครับทุกคนครับก๊อปไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็ไม่ผิดอะไร quarter 1 quarter 1ต่อไป quarter 2 quarter 2 quarter 3 quarter 3 quarter 4 quarter 4 quarter 4 enter Copy วางหากินได้ตลอดไปครับชีวิตครับ นี่คือ quarter 2ผมใส่เข้าไปซื่อๆก่อนนะ ภาพแรกของชีวิตทุกคนเล่นความจริง equal to ไปก่อนผมแนะนำครับ การเขียนโปรแกรมเริ่มต้นต้องค่อยเป็นค่อยไป ใจเย็นๆ ประมาณนั้นใช่ไหมครับทุกคนครับ Q4 ต่อครับ Q4 ต้องมีสมาธิครับทุกคนครับ ตกลงเราต้องการกี่เดือนครับ12 เดือนนี่ มีเหตุมีผลใช่ไหมเหตุผลนึกถึงอะไรครับ ถ้าใช่ไหมถ้าทุกคนคิดว่าพิมพ์อย่างนี้ได้ไหม ในโลกของ Visual Basic ผมจะไม่ใช้คำว่าฟังก์ชันสำเร็จรูปแบบนั้น ใน Visual Basic เราจะไม่เท่ากับ if วงเล็บเปิด if วงเล็บเปิดเราเล่นบน Excel เห็นไหมชีวิตมี 2 มุมมองตอนนี้ แสดงว่าบน Visual Basic เขาเรียกว่าคำสั่ง if คำสั่งก็คือพูดแล้วก็พิมพ์ได้เลย เช่น ถ้าก็คือ if เลยทุกคน นี่นั่นคือความหมายคำสั่ง if เคาะวรรค if อะไรครับ ตัวแปร x รับค่ามาแล้วใช่ไหม เราต้องเอามาเช็คต่อใช่ไหม เช่น if x เท่ากับ 1 then นี่ then อะไรครับ quarter เท่ากับอะไรครับ q1 ทุกคนสามารถเคาะแท็บได้ ต่อไปเงื่อนไขที่ 2 ครับทุกคน ทุกคนพิมพ์ตามผมไปได้เลยครับนะค่อยๆฝึกกันไป เท่ากับอะไรต่อครับ 2 then ตกลงตอนนี้เราได้กี่เงื่อนไขแล้วครับ 2 แล้วที่เหลือทุกคนจะรู้สึกอะไรครับ Copy บรรทัดนี้มาได้เลยทุกคน ผมไปอย่างนี้ก่อนทุกคนครับ แล้วอันนี้ก็คืออะไรครับ เดือนที่ 3 เล่นแบบ equal to ไปก่อน ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งทุกคนครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ เท่ากับอะไรครับ เดือน 3 ใช่ไหมเดือน 3 ก็น่าจะเป็น อ่ะตกลงนี้เดือน 4 แล้ว <laughs> ต้องมีสมาธิอย่างที่ผมบอกเนี่ยฝึกคำว่าสมาธิได้ทุกคนครับ มั่วแล้วใช่ไหมเห็นไหมนี่คือโลกความจริงผิดพลาดกันได้ทุกคนครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ เดือน 5 แล้วใช่ไหมเดือน 5 ก็ยังอยู่ใน quarter 2ไหมนี่เรามานั่งตั้งข้อสังเกตกันแบบนี้เคาะ tab ครับทุกคนครับ นึกถึงพิมพ์งานอ่ะทุกคนคล้ายๆ Word นะครับ <laughs> แต่มันไม่มี ruler แค่นั้นเอง โอเคว่าไปลอกเลียนแบบไปเรื่อยๆ อันนี้เท่ากับอะไรนะครับ 7 7 ก็ยังถือว่าอยู่ใน quarter เท่าไหร่แล้ว 3 ใช่ไหมโอเค เนี่ยฝึกสมาธิได้เลยทุกคนครับ ตั้งมั่นหรือเปล่าลองดู ผมก็ 8 แล้วใช่ไหม ต่อไป 8 ก็ถือว่ายังเป็น quarter 3 ต่อไปอะไรต่อครับ 9 ใช่ไหม 9 ก็ถือว่ายังอยู่ใน quarter เท่าไหร่ครับ 3 ใช่ไหมทุกคน เราก็ใส่เป็น quarter 3 ตกลงตอนนี้เราได้ถึง quarter เท่าไหร่แล้ว ผมเปิดให้มันเต็มหน้าจอขึ้นมาแล้วกันนี่ ไปเรื่อยๆทุกคนครับ เริ่มต้นให้เห็นว่าเราต้องฝึกคำว่าช้าๆ ได้พร้าเล่มงามก่อนทุกคนครับ ตรงนี้ผมใส่เป็น 10 ครับ แล้วตรงนั้นก็คือ quarter 4ใช่ไหมต่อไปครับ ตรงนั้นก็เป็นอะไรครับ 11 ใช่ไหม11 ก็ถือว่าเป็น quarter 4ใช่ไหมครับทุกคนครับ ต่อไปครับ 12 เราก็สามารถเขียนคำสั่ง if ไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจว่าได้กี่ if สนใจว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง ไม่ต้องจำด้วยลอกเลียนแบบได้เลย เรียนรู้เลียนแบบ ตอนนี้เราจบหรือยังครับ จบแล้วก่อนจบครับ เราต้องใส่คำสั่ง end if ด้วยเพื่อจะได้รู้ว่าจบคำสั่ง if แล้ว end if เคาะวรรคด้วย โอเคไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเปิดให้มันกลางเต็มหน้าจอแบบนี้แล้วกันอ่ะทุกคนเห็นไหมตกลงตอนนี้เรากำลังเขียนฟังก์ชันที่มีชื่อว่าอะไรครับ quarter ซึ่งมีตัวแปร x รับค่าตัวเลขเดือนตั้งแต่เท่าไหร่ครับ 1 จนถึง 12 x เท่ากับ1 quarter 1 x เท่ากับ2 quarter 1 ตามนั้น เงื่อนไขเหตุและผลยังเอามาใช้งานต่อได้ที่ Visual Basic นี่คือการตั้งหลักที่แม่นยำที่สุดในโลกแล้วทุกคนครับตกลงตอนนี้เราเขียนฟังก์ชัน quarter เสร็จหรือยังเช็คอีกทีสิ n if n function โอเค เรียบร้อยทุกคนครับ จบข่าว step ต่อไปทุกคนพอเราเขียน Visual Basic เสร็จแล้ว เรากลับไปที่ Excel แล้วเราก็ลองทดสอบกันเลยครับทุกคนครับ quarter นั่งลุ้นอยากจะซื้อหวยมาแล้วทุกคนเปิดวงเล็บ โอ้โห ไปเลือกอะไรครับ นี่ฮะ ตัวแปร x ทำงานแล้วครับ Enter 1 2 3 เรียบร้อยทุกคนครับสำหรับคลิปที่ 1 ทุกคนผมจุดประกายไอเดียให้เห็นเลยว่าเราเขียนสูตรสำเร็จรูป quarter ได้แล้ว นี่คือคลิปแรกผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวรายละเอียดที่เหลือค่อยลุยกันต่อในคลิปต่อๆไปทุกคนครับ ขอให้ทุกคนสนุกมีความสุขกับการเรียนรู้มากๆครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ใส่เลข 10 ได้ไหม ได้หมดทดสอบก่อนครับทุกคนครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับทุกคน